ว่าเฮาก็อยากซอยเพิ่นในส่วนที่เฮาซอยได้เฮาอยากซอยเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนหลังนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนหลังนี้นี่มันสิล่มแล้วว่าซั่นซะมันสิหักจ้ะพี่น้อง
มันหักแล้วตอนนั้นแม่ค้ำมันลงฮอดขี้ดินแน่
มันหักแล้วเนาะ
เออแล้วแม่ค้ำมาได้แม่หันไม้ไผ่ให้ได้หันแม่
ในครอบครัวของน้องนี่ก็คือมีแต่แม่เฒ่าอายุ80 ปีแล้วก็น้องเนาะหลานสองคนนี้
แม่น
มีแต่ผู้หญิงพี่น้องเนาะบ่มีผู้ชายเลยในเฮือนเนาะก็คือจังซี่แหละคันเฮือนหักเฮือนเพเพิ่นก็อยากแปลงอยู่แต่ว่าก็
บ่เป็นเฮ็ด
บ่เป็นเฮ็ดก็คือว่าแปลเป็นภาษาลาวก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง
เออ
สำบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ FC ทางฝั่งลาวทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ Billy ก็สิมาเยี่ยมมายามเนาะก็คือคลิปหลายๆคน ถามหาเนาะแต่ว่า Billy บ่ได้เข้ามา เพิ่นถามหาแม่ใหญ่อายุ 80 ปีกับหลานสาว 2 คนเนาะที่หลายคนถามมา มื้อนี้ Billy ก็สิมาเนาะหาเพิ่นแล้วก็สิเอาเครื่องเนาะเป็นน้ำจิตน้ำใจจาก แม่จำปาหัวหอมแล้วก็มีสามีน้อยแล้วก็เออเฟ่เนาะก็หลายคนนั่นแหละพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้ส่งเครื่องมาผู้ละโตสองโตเนาะผู้ละห้าโตก็มี10โตก็มี แต่ว่าเครื่องของเพิ่นนี่ก็ส่วนหลายก็เป็นของแม่จำปาหัวหอมก็100โตพี่น้องเนาะก็ใกล้สิเบิดแล้ว Billy แจก <laughs> อันนี้ก็สิมีเสื้อคนละโตเนาะสิให้แม่ใหญ่ตัวหนึงให้หลานตัวหนึงแล้วก็ให้หลานเพิ่นอีกตัวหนึงพี่น้องเนาะแล้วก็มีส่งให้คนละโตพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือน แต่ว่า ตอนนี้พี่น้อง เพิ่นไปขุดกระปูพี่น้อง <laughs> ไปขุดกระปูเดี๋ยวเพิ่นมาแต่ขุดกระปูเดี๋ยวเฮานั่งถ่ากันพี่น้องเพิ่นมาแต่ขุดกระปูแล้วเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลย โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้น้องมาแต่ขุดกระปูแล้วเอามาให้เบิ่งดูกระปูน่ะ เฮ้ยอย่าอายมามา
ได้แต่กบบ่ได้กระปู
มาเฮ้ยเพิ่นเบิ่งดูกระปูในลายบ่ กระปูยังมองกระปูค่ายบ่ ไม่ใหญ่เด้สามไม่ใหญ่เด้
บ่ ยังมาบ่ฮอด
ไม่ใหญ่ยังมาบ่ฮอดพี่น้องกบโหสิบ่ออกบ่โอ้กบพี่น้อง
ได้แต่กบ
อ่ะ นี่ <laughs> นี่พี่น้องกบกบ โอ้กระปูก็มีพี่น้องมีกบมีเขียดมีกระปูโอ้ยโอ้ยไปของกระเจ้าเป็นถั่วอีกแล้ว Billy พอแห้งเดี๋ยวไปรอคุดในกระเจ้าขึ้นพอแห้ง <laughs> เพิ่นสิได้โต๊ะซ้ำนี่อ่ะน้องลาไว้ ไปคุดกระปูไปจะเศร้าพุ่นบ่มายืนข้างไอ้พี่ก็ได้มันแดดให้เอาเสือมาฝาก เป็นเสือเป็นอันนี้กระถาไม่ใหญ่มาซะก่อนหุ่นไม่ใหญ่ก็ยังรออยู่น้ำทงพี่น้อง เดี๋ยวสิถามแม่ใหญ่มาเบิ่งแล้วก็สิเบิ่งว่าของแม่ใหญ่ได้หลายท่านใช้ของเดียวกันบ่
บ่
คนละของบ่โอ้แสดงว่าเราเก่งเติบได้พี่น้องหากินเก่งเนาะหากบหาเขียดได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายเติบพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิถาเบิ่งของแม่ใหญ่ซะก่อน โอเคพี่น้องตอนนี้แม่ใหญ่มาแล้วเฮาสิขอเบิ่งเครื่องแม่ใหญ่ว่าได้หยังแม่มาเบิ่งดู
อ่ะเบิ่งเลยลูกเอ้ยเดี๋ยวปูช้ำโต
ได้หยัง โอ้ยแล้วกระปูใช้แล้วกระปูน่ะอยู่นี่บ่
หันแรกลูกเอ้ย
แม่นอกกระปูบัดนี้
แม่นกระปูไข่ออกก่อนลูก
ให้เพิ่นแม่ไข่ดู
เออแม่ที่ไข่
ไข่ให้เพิ่นเบิ่งดูโอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง
ปูช้ำโต
มาเบิ่งนี่พี่น้องกระปูนี่
นี่
เดี๋ยวพี่น้องกระปูโอ้ยโอ้ยเขียดไปแล้วแม่
แม่
เขียด เป็นโทษอีกแล้วคอยเขียดแล้วไปเลยพี่น้องเป็นโทษอีกแล้ววันนี้
แม่ว่าจะขุดไปขายแต่ช้ำโตบ่พอขาย
เออทำตัวพ่อขาย
บ่พอขาย
เออ
ถ้าได้12โตถ้าได้5,000ลูกเอ้ย
12ตัวต่อ5,000เนาะเออเอาเก็บไว้ใช่ไหมอันนี้กระต้าหมากเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่นแหละ เออก็มากอันนี้นะ
มา เอามามื้อนี้เขามีเสื้อมาฝากคือว่าอะไรพี่น้องเนาะมีเสื้อแล้วก็มีส่งของแม่จำปาหอมพี่น้องเอาไว้ก่อนแม่เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อให้เออมัดไว้ซะก่อนเด้อแม่พี่น้องเนาะ
ไป ไป
เออ
อ๋อ คือ
เอาเนี่ยพี่น้องไป
คือ ให้มาได้ละ
เดี๋ยวสิพาไปถ่ายอยู่เพื่อนเพิ่นพี่น้อง
ชักยาบาดนี่เช็ดโลดเช็ดโลดตายโลด
เอาขึ้นไว้เด้อ น้องละ
บอกแล้วแม่
มาบ้านนี่มาเอานี่
ไปทางไหน นั่ง
เดี๋ยว Billy สิให้น้องๆเนาะลงมา กับแม่ใหญ่พร้อมแล้วก็ยืนเรียงกัน3คนแล้วเราจะเบิ่งเสื้อให้ว่าตัวใดพอดีกับผู้ใดเนาะ Billy จะเป็นค้
โอ ย
นจัดแจงให้เนาะ เพราะว่าเราจะมีเสื้อ3ตัวแต่ว่าบ่ฮู้ตัวใดสิพอดีกับตัวใดแล้วก็ Billy คิดว่า Billy น่าจะจัดแจงได้อยู่ว่าผู้ใดสมควรได้แบบใดเออเดี๋ยวก็ถาน้องลงมาก่อนหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำก่อนลูก
นั่นแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็เราจะเบิ่งเสื้อให้ แม่ใหญ่ก่อนก็ได้เอา <laughs> เสื้อของแม่ใหญ่นี่ เขาคิดว่าตัวนี้น่าจะพอดีกับแม่ใหญ่พี่น้องอ่ะน้องหลาถือไว้ก่อนเออถือไว้เด้อ ถือไว้อีกตัวนี้ นี่พี่น้องเสื้อตัวนี้น่าจะพอดีกับแม่ใหญ่พี่น้อง Billy คิดว่างามเบิ่งดูแม่โอ้ถึงใจเลยตัวนี้เนาะ
โอ้ โอ้ โอ้ยงามเนาะลูกเนาะโอ้แม่มากแล้วลูกเอ้ยเนี่ยนี่เถอะ
<laughs>
แม่มากแม่มากแม่มากอันนี้
งามหลายเนาะ
งามงามงาม
เออแม่ขอบใจเจ้าของเครื่องเพิ่นเด้อ
เออขอบใจลูกเอ้ย
เออขอบใจเพิ่นแน่ อันนี้ก็เป็นส่งพี่น้องเนาะส่งก็ให้แม่ตัวหนึงคือว่าอะไรพี่น้องนี่ เป็นส่งพี่น้องนี่แหละ น้องล่าอ่านเป็นบ่ค่อยอ่านหนังสือเป็นอันนี้นะเอาอ่านดูนี่ของผู้ใดนี่ส่งนี่
<coughs>
รายชื่อ Billy ก็อ่านบ่เป็นดอกพี่น้อง
น้ำใจจากจำปา หยังนี่
หัวหอมบ่
อืมหอมหอม
เออแม่จะปลาหัวหอมพี่น้องเนาะ นั่นแหละเป็น
หอมหอมเอ้ยบ่เป็นหัวหอมเอ้ย
หัวหอม <laughs> Billy ก็อ่านบ่เป็นน้องก็อ่านบ่ถือคือว่าแหละ <laughs> อ่ะแม่อันนี้ให้เจ้าขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจเด้อลูกเด้
มื้อหน้ามื้อในเพิ่นส่งมาให้อีกเออ
อถ้าว่าได้ชุกนู่ลูกเอ้ยแม่ทุกอย่างก็ได้ลูกชุกนู่ก็สาธุลูกเอ้ย
มาวันนี้ของพุทธเอาเสือก่อนวันนี้เอาเสือก่อนเอา เสือนี่เขาก็จะเบิ่งตามใส่เนาะ ก็คือผู้ใหญ่นี่คือผู้วิทย์สีขาวเลยพี่น้องผู้เอื้อยนี่เนาะ ยิ้มบาดงามๆใส่ผู้บ่าวต่างประเทศแน่บางเทื่อเพิ่นมักกัน ก็มีผู้บ่าวต่างประเทศหลายคนอยู่ดอกถาม Billy ว่าบ่าว Billy มีเบอร์น้องบ่มีหยังบ่ Billy ก็บอกว่าบ่มีเนาะ <laughs> ก็เพราะว่ามันบ่มีพี่น้องโอเคพี่น้องนี่ก็เป็นเสือเนาะที่เฮาจะให้น้องพี่น้อง
<laughs>
เสือขาวเลยพี่น้องเสือขาวเลยทีเดียวพี่น้องโอ
เจ้าขาวก็งามได้ลูกเอ้ย
้ บ่เฮาคิดว่าตัวนี้นี่เหมาะสมกับเพิ่นเพราะเพิ่นเป็นคนตุ้ย
เอ
น้องเป็นคนตุ้ยแต่ว่าตุ้ยงามพี่น้องตุ้ยงามเขาก็คิดว่าพอดีกันกับน้องเนาะเสื้อตัวนี้ คิดว่าคักแล้วแหละคันน้องใส่ก็คือสิงามเบิ่งดูน้องละเทียบเบิ่งดู
อืม
เทียบเบิ่งแขนออก
เอา
เออ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องนี่เบิ่งนี่พี่น้อง
งามงามค่ะ
พอดีพอดีกับน้องเอาน้องละขอบใจนกขอบใจมันแน่นกก่อนนกขอบใจมันก่อนเออ
ขอบใจ
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าของเครื่องสิ
ขอบใจหลายเจ้าของเครื่องอยู่ดีมีแฮง
อันนี้ก็เป็นทรงอะไรแบบเดียวกันกับของแม่เลยพี่น้องเนาะมันเป็นทรงที่ยืดได้หดได้พี่น้องทรงนี้ เป็นทรงที่ยืดได้หดได้ก็คือเฮาใส่เนาะผู้ใหญ่ผู้น้อยใส่ได้พี่น้องอ่ะน้องละคันใส่บ่ได้ก็เก็บไว้ก่อนเด้อเพราะว่าเบิ่งน้องหุ่นน้องก็จักโมโหสิใส่ได้บ่ได้ มันก็สิมีตัวใหญ่ตัวน้อยแหละพี่น้องเดี๋ยวเฮาคันมันมีตัวใหญ่ตัวน้อยก็เจ้าก็ลองเปลี่ยนกันเบิ่งตัวใดใหญ่เจ้าก็ใส่ได้เจ้าก็ต้องเอาเด้อ อันนี้ละน้อยนี่บ่มีเนาะอันนี้ของน้องลาเด้อ
ขอบใจแน่ล่ะขอบใจอ้ายอันนี้นะ
เอาอันนี้ส่งเอาขอบใจโนขอบใจมันก่อนโนขอบใจแบบงามเออ
ขอบใจเด้อ
แล้วก็ซิมีเสืออีกพี่น้องเอ้ยก็คือเคสนี้ Billy เว้าก็คือ มีคนถามมาหลายอีหลีเนาะถามว่าบ่ Billy เนาะ เจ้าสิเข้าไปหาแม่ใหญ่อายุ80ปีบ่ Billy ก็บอกว่ามื้อใดว่างแล้ว Billy สิเข้าไปเบิ่งให้เด้อ Billy ก็ว่าอยู่แต่ว่า Billy ก็เบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า Billy ก็ไปทางปูนเขตนอกพุ่นแต่ว่าบ้านแม่ใหญ่กับบ้าน Billy นี่ก็บ่ได้ไกลกันพอปานใดพี่น้องเนาะก็ถือว่าไปฮอดมาถึงพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็เฮาก็เลยว่าพอดีมีเสือเนาะมีเสือของอันแม่เพิ่นฝากมาเฮาก็ ดีใจแหละก็สิเอามาให้เพิ่นนำนะเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีนะ
โอ้น้องน้อยนี่ก็คักโลดเนาะนี่เออก็คักโลด
เออ แต่เบิ่งอ้าแขนออก
เออเออเออก็คักโลดห่านก็คัก
โอ้ยงามเลยพี่น้องเลย
งามได้
เอองามแล้วอันนี้ต้นนี้บ่ได้ให้น้องๆเก็บไว้ <laughs>
อย่าไปว่ามันเป็นสีแดงมันเข้าโลกกับคนดำ
เข้ากันบ่เอออ่ะโนขอบใจเพิ่นนะเจ้าของเครื่องโนขอบใจเพิ่นนะเอาไว้ใส่นั่นแหละพี่
โอ้โห ขอบใจเด้อเจ้าของเครื่อง
ท้องยางนี่ก็ขอบใจ
น้องเอ้ย ถุงยางนี่ก็เอาไว้
ท้องจางนี่ขอบใจอ้ายนี่
บ่ขอบใจเพิ่นแล้วก็แล้วพี่น้องเนาะแต่ว่า
ว้าว
Billy ก็สินำวิดีโอของน้องลงเนาะ Billy ก็มีความคิดความฝันก็คือหนึ่งก็คือ อยากซอยน้องเฮ็ดเฮือนเนาะถามว่า Billy ฮู้จักกันกับเพิ่นบ่ก็ถือว่า ไล่ไปไล่มาก็เป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็อยากซอยเพิ่นในส่วนที่เฮาซอยได้เฮาอยากซอยเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนหลังนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนหลังนี้นี่ มันสิล่มแล้วว่าซะมันสิหักแต่พี่น้อง
มันหักแล้วตอนนั้นแม่ค้ำมันลงหอดขี้ดินแน่
มันหักแล้วเนาะ
เออแล้วแม่ค้ำมาได้ถ้าแม่หันไม้ไผ่ให้ได้หันแนวค่ะ
เฮือนเพิ่นหักแล้ว
เอาจนข้ามทั้งเครื่อง
แต่ว่าเฮาเนาะเอาจังซี่ซะพี่น้องเนาะ Billy ฮับปากเนาะฮับปากในบอนนี้ก็คือฮับปากต่อหน้า FC คัน FC คนใดที่ได้เบิ่ง Billy ก็จะฮู้ว่า Billy เป็นคนเว้าแล้วเฮ็ดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะคันเว้าคำใดก็คือคำนั้น Billy เว้าเฮ็ดก็คือเฮ็ด Billy ฮับปากแม่ใหญ่บอนนี้ว่า เนาะ Billy ก็สิ ขอเงินจาก FC ที่เพิ่นส่งมาเนาะขอนำเพิ่นนั่นแหละ มาซอยเพิ่นเฮ็ดเฮือนพี่น้องเนาะแต่ว่า Billy ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดแต่ Billy คิดว่าเฮาสิเฮ็ดสุดกำลังที่เฮาเฮ็ดได้พี่น้องเนาะก็เพราะว่าคันสิเว้าก็ถือว่าซอยเพิ่นหนึ่งก็คือครอบครัวนี่มีแต่ผู้หญิงเบิดเลยพี่น้องหนึ่งนี่แม่เฒ่าอายุ80ปีแม่นบ่
แม่น
อันหลานผู้เอื้อนี่เท่าใดก่อนแม่
16 ปี
67 กำลังสิเข้า
16 16 ปีเนาะ แล้วก็ผู้น้อยนี่จักปีน้องล่ะ
แม่น 15
14
14 ปี 14 ปีแล้วก็แม่เสียแล้วเนาะ
เสียแล้ว
แม่เสียแล้วแล้วก็พ่อเด็กน้อยสองคนนี่บ่ได้อยู่นำเนาะ
พ่อน่ะบ่ได้อยู่น้ำอยู่พุ่น เมืองพุ่นจัง
อาจสพร
เมืองอัศพร
เออเว้าความจริงเว้าความจริงก็ได้ก็คือเพิ่นไปอยู่นำครอบครัวใหม่จังซี่เนาะ
เออเออ
แม่นแม่น
เพิ่นไปอยู่นำครอบครัวใหม่ก็คือ ในครอบครัวของน้องนี่ก็คือมีแต่แม่เฒ่าอายุ80 ปีแล้วก็น้องเนาะหลานสองคนนี้
แม่น
แม่น
มีแต่ผู้หญิงพี่น้องเนาะบ่มีผู้ชายเลยในเฮือนเนาะก็คือจังซี่แหละคันเฮือนฮักเฮือนเพเพิ่นก็อยากแปลงอยู่แต่ว่าก็
บ่เป็นเฮ็ด
บ่เป็นเฮ็ดก็คือว่าแปลเป็นภาษาลาวก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง
เออเอ
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเนาะก็
อ แม่นแหละ
เพิ่นก็จักสิเฮ็ดแนวใดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า Billy ก็คิดว่า ปะกระเทินว่า Billy ได้มาผ่านมาเห็นแล้วเนาะก็ถือว่า Billy ก็ได้มี FC หลายๆคนที่เบิ่งแล้วก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าซอยกันเด้อพี่น้องคนละเล็กคนละน้อยเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ก็ดีคือกันพี่น้องเนาะ Billy ก็สิคอยเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นคันผู้ใดอยากซอยก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ Billy ก็บ่ว่าพี่น้องแต่ว่าในส่วนของ Billy นี้
นี่แม่นี่ก็มี
Billy สิออกเหือออกแฮงแล้วก็สิขอนำ FC ที่ Billy ทราบว่าขอนำได้ว่าซั่นซะขอได้แล้ว Billy ก็สิขอนำเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ ก็ถือว่าเอาบุญมันซะเป็นสายบุญนำกันเอาบุญนำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ Billy เป็นคนที่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอีหลีคืออยู่เฮือนที่หลังนั้นน้องอันชายสองคนอยู่กับพ่อนั่นอันนั้นก็แม่เสียแล้วอันนั้นก็อยู่กับพ่อมีแต่ผู้ชายสามคนเลยเพิ่นยังรู้จักเฮ็ดจักหาได้เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายแต่ว่าอันนี้ก็อยู่กับแม่ใหญ่เนาะ ผู้สาวสองคนก็ถือว่าผู้หญิงเบิดเลย แต่ว่าอันนี้บ่ฮู้จักเฮ็ดเพราะว่าเป็นผู้หญิงพี่น้องเนาะก็ฮู้จักขุดกระปอกกระปูก็ฮู้อยู่พี่น้องแต่ว่าเนาะมันเฮ็ดอย่างอื่นเฮาเฮ็ดบ่ได้
บ่ได้นั่นนะ
คือไปตัดไม้ตัดตองสิแบกมาหนักเพิ่นก็สิแบกยากนะพี่น้อง
แบกบ่ได้ลูกเอ้ยแบกได้แต่ฉันพอเฮากำหุ้ม
บ่แม่ คันสมมุติว่า เฮ็ดเฮือนได้หลังหนึงนี่ ก็พออยู่เนาะบ่ถือแต่ว่าหลังแบบหลังอันใหญ่ก็ได้เนาะแต่ว่าซ้ำเก่าก็ได้ต่างแต่ว่า Billy เน้นที่ว่าโครงสร้างพี่น้องโครงสร้างเฮือนนี้อยากให้มันดีก็คือ ตอนนี้ก็คือมันเป็นโครงสร้างแบบว่า ไม้ธรรมดาเราไปตัดไม้เป็นๆมาแหละมาค้ำพอเวลามันผ่านไปประมาณ1 ปีหรือว่าอันนี้แล้วไม้มันก็อยากดอกอยากหยังนะ
ไม่ช้ำว่าแล้วก็ช้ำแค้นว่านั่นนะเด็กช้ำแค้น
แม่นแหละ แล้วก็เป็นไม้ไผ่ไม้หยังโดนไปมันก็เปื่อยตามกาลเวลา มันบ่คือเสาต้นเป็นเหลี่ยมในพี่น้องคันเสาไม้เป็นเหลี่ยมนะมันจะอยู่ได้หลายปีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ได้เป็น10
อืม
20 30 ปีพุ่นแหละพี่น้องเนาะก็ยังบ่หัก
แม่นน่ะ
อันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นไม้น้อยๆที่เพิ่นเอาค้ำนี่แหละพี่น้องคือเห็นนี่ๆๆๆพี่น้องนี่
มันหักแต่มันหัก
นี่แหละคือพี่น้องเห็นทางหลังของ
นั่นก็หัก
Billy นี่แหละนี่เพื่อนเพิ่นก็บ่อันนั้นปานใดแต่ว่าโครงหลังคาก็
มีแต่ไม้ไผ่
อยากหักเนาะแต่ว่า Billy ได้สำรวจเบิ่งเบิดแล้วพี่น้องเนาะสำรวจเบิ่งเบิดเฮือนแล้ว ก็คือว่าเฮือนของเพิ่นหักอีหลีพี่น้องเนาะก็เพิ่นได้เอาไม้เอาหยังไปค้ำไว้ก็คือคัน
ทำคู่เช้าแหละ
ค้ำคู่เสา
ต้องมันขาดบ่ได้เด้
แม่นแหละ
ต่ออีก
แต่ว่าคันผู้ใดอยากมาซอยเหือซอยแห้งเนาะคันอยู่ใกล้กับ Billy นาจารย์พี่น้องเนาะก็อยากซอยเหือซอยแห้ง <laughs> ก็มาได้พี่น้องเนาะ Billy ก็ยินดีต้อนรับพี่น้อง แต่ว่าในส่วนของ Billy เองนี่ก็สิออกเหือออกแห้งเนาะ Billy ก็เงินค้ำก็บ่ค่อยมีแต่ว่าก็สิ จกใส่อยู่นำเล็กกับน้อยเนาะพี่น้องเนาะซ้ำที่เฮามีพี่น้องคันสิเว้าแล้วซ้ำที่ Billy ซอยได้ Billy ก็สิจกใส่ซ้ำที่เฮ็ดได้ แล้วก็สิขอนำเนาะแม่ใจดีเพิ่นแน่หรือว่า FC ที่ใจดีนั่นแหละ Billy ก็สิขอนำเพิ่นแต่ว่า Billy ก็ได้ยินแว่วๆ FC ว่าสิให้มาซอยอยู่พี่น้องแต่ว่า Billy ก็จะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิขอนำเพิ่นได้ส่ำใดก็ Billy ก็สิเฮ็ดส่ำนั้น แต่ว่า
เงินอยู่ก็บ่ได้ลูกเอ้ยน้ำกินก็บ่มีน้ำกินก็ขอเงินนี่เช้านี่หาบหนึง
น้ำกินบ่มีเนาะ
คำว่านี่ไปขอเงินนั้น มื้อแรงมื้อชื่อนี่ไปขอเงินหลังนั้น ได้บ่ละหาบ
บ่ละหาบน้ำเนาะ
เช้านี่ก็หาบหนึงไปขอเงินนี่แหละ
น้ำสร้างบ่กินน้ำสร้างบ่
น้ำบาดาลเขาเจ้าน้ำใดเขา
เอามาต้มบ่
หาต้มหาบ่
ได้น้ำบาดาลมาแล้วมาต้มเนาะ
บ่มีไปขอกินน้ำก็ เช้านี่ไป
ก็ถือว่าอะไรพี่น้องคันสิเว้าว่าบางคนเนาะที่บ่เข้าใจก็สิถามว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่เฮ็ดหาเพิ่นเป็นคนที่เฮ็ดหาเด้มาแต่ขุดกระปู Billy นั่งท่าโดนเติบพี่น้องเพิ่นไปหากระปอกกระปูเนาะได้ละขายก็ไปแลกเกลือไปนัว Billy ก็เข้าใจแม่นแล้วว่าแม่เฒ่า
เออแม่น แม่น
เพิ่นได้คือเพิ่นว่าสมมุติว่าเจ้าได้เขียดนะมื้อเช้านี่
แม่น
เจ้าไปขายเจ้าก็ต้องไปซื้อปิ้งนัวแม่นบ่
แม่น
ได้ยินเจ้าเว้าก็ประมาณนั้นพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่มีผู้ว่าเนาะเขาจักเทื่อนี่ก็ กันหรือตัวน้องอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะสำหรับ FC Billy ผู้ใดมักกันเนาะ
นี่ไปหำ
ก็เบิ่งน้องแหน่เด้อพี่น้องฝากแหน่เบิ่งน้องแหน่
มันบ่ได้
ก็ Billy ก็สิมาเฮ็ดเฮือนให้ ก็เบิ่งซะก่อนเนาะบ่แม่นว่า Billy สิมาเฮ็ดมื้อนี้ก็จะเบิ่งก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งเครื่องเบิ่งของเบิ่งว่ามีไผสิมาเฮ็ดซอยหยังประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าลำพังที่จะเฮ็ด ผู้เดียวมันเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง
แม่นแหละ
มันต้องหลายคนที่มาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ Billy ก็สิได้ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าได้อธิบายให้พี่น้องฟังเนาะก็คือครอบครัวเพิ่นจะเป็นแนวนี้แนวนี้เพราะว่า Billy เป็นคนที่เฮ็ดจริงทำจริงพี่น้องเนาะก็สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่อยากให้แม่กับน้องขอบใจเพิ่นเนาะแม่น้องขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจเด้อลูกเด้
น้องหลานน้องขอบใจเพิ่นแน่
ใจเด้อ
อ
น้องหลานน้องขอบใจเพิ่นแน่ให้เพิ่นเห็นแน่นี่
ขอบใจ
โอเคพี่น้องเนาะ Billy ก็สิได้ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าหากว่ามีผู้ใดที่เบิ่งแล้วบ่เข้าใจ Billy Billy เว้าอันใดผิดก็ต้องขอโทษนำเนาะคนเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอันใดบ่ถูกก็ต้องขอโทษนำหลายๆพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะมีแต่คำว่าสำบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี
อืม